โรงเรียนบ้านโคราช ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลรางหวาย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน มีนักเรียนจำนวน เก้าสิบสี่ คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวพิมพิชชาบุญสืบสันติ โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนบ้านโคราช มีการประชุมร่วมกันระดมความคิด เพื่อกำหนดเป้าหมายการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ดังต่อไปนี้ คุณธรรมเป้าหมายความรับผิดชอบ รอบคอบระเบียบวินัย ใส่ใจความพอเพียง ทางด้านผู้บริหาร ผู้บริหารปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลา รู้หน้าที่ แต่งกายตามระเบียบของทางราชการ ใช้วัสดุอุปกรณ์และทรัพยากรในโรงเรียนอย่างคุ้มค่า ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนเข้าสอนตรงเวลา รู้หน้าที่ของตนเอง ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการสอนและทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ด้านนักเรียน นักเรียนรู้หน้าที่ของตนเอง และตรงต่อเวลา แต่งกายตามระเบียบวินัยของโรงเรียน รู้จักอดออม และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การดำเนินงานเกี่ยวกับรูปแบบโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนบ้านโคราช มีการดำเนินงานที่หลากหลายรูปแบบดังนี้โรงเรียนบ้านโคราช มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน เช่น การสร้างระเบียบวินัยและมารยาทอันดีต่อผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ การทำบุญในวันพระ มีการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น กิจกรรมประชาธิปไตย กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และนอกจากนี้ โรงเรียนมีการจัดทำโครงงานระดับห้องเรียน และโครงงานของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา จนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ที่นำมาเป็นเครื่องมือแบบแผนในการส่งเสริมคุณธรรม ให้เป็นไปตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง ร้อยเรียงจิตสาธารณะ ผ่านนวัตกรรม ห้า ส อันได้แก่ สื่อสาร สั่งสอน ส่งเสริม สร้างสรรค์ และสุขสม และสื่อการสอนที่หลากหลาย ซึ่งมีการจัดกิจกรรมดังนี้ คุณธรรมที่หนึ่ง หนูรักความซื่อสัตย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โครงการการออม ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงการเก็บได้เราส่งคืน คุณธรรมที่สอง ระเบียบวินัยสร้างคนดี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงการวินัยดีมีค่ายิ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงการรักษาศีลห้า คุณธรรมที่สาม รับผิดชอบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โครงการรู้ปฏิบัติรู้หน้าที่ และชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงการรักษาความสะอาด นอกจากนี้โรงเรียนบ้านโคราชยังมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม มีการวางแผนการดำเนินงาน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านโคราชได้กำหนดแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนอกจากนี้โรงเรียนบ้านโคราชยังได้ทำการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อเอื้อต่อสภาพการเรียนรู้และเหมาะสมในการปลูกฝังผู้เรียนในด้านคุณธรรม ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อย มีมุมจัดประสบการณ์ต่างๆ ส่งเสริมการเรียนรู้ ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์อันดีต่อกัน ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารสถานศึกษา โรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และวัด มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี